วาน ปรึกษาพระอาจารย์ก็เลยเปลี่ยนกระทันหันนะคะ <laughs> หลายๆคนจะงง <laughs> จริงๆแล้วชื่อณดาเลิศวรากรเปลี่ยนมีอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะ ตั้งให้เมื่อ3ปีที่แล้ว แต่ว่าทีนี้ก็จะรู้จักแค่ในนามคนไข้เท่านั้นค่ะ จะเรียกณดา ก็จะบอกแค่คนไข้ แต่ถ้าเป็นหมู่เพื่อนอะไรอย่างนี้ก็จะเรียกชื่อดาวอย่างนี้ตลอดค่ะ <laughs> แล้วเมื่อวานก็เลยอ๋อชื่อนามสกุลมีผลอะไรอย่างนี้ แล้วก็ย้อนกลับไปพระอาจารย์สอนช่องอะไรนะคะ ที่แบบว่าที่มัน 7-8 ปีที่แล้ว 9 ปีที่แล้วเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ มันตรงขึ้น9ชีวิตนะคะ หลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ก็เลยมานึกได้ว่าตัวเองก็เคยเปลี่ยนชื่อนี่นาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยค่ะ มาให้พระอาจารย์ดูว่าอันไหนมีพลังกว่ากันอะไรเงี้ย ชื่ออันไหนมันดีอย่างเงี้ยค่ะ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าเออชื่ออันเนี้ยดี <laughs> ก็เลยเอาชื่ออันนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องเรียนก็จะมีความสุขมากก็คือเรื่องอันนี้นะคะ น่าจะได้แค่นามบัตรนี่แหละค่ะ <laughs> เรียนมา4วันได้นามบัตร
สำลักเลย
ทำไมถึงสำลักนะคะ ลูกศิษย์
4 วันปากเปียกปากแฉะ
สอนตั้งเยอะเลยนะได้แค่นามบัตรเรา อันนี้ยังดีนะไม่ได้แค่ lucky number 4ตัว
ก็รู้สึกว่านามบัตรมันเข้าใจง่ายมากค่ะสำหรับหนูนะคะ แล้วก็ ที่จะจำได้เลยก็จะมีตัวเรียกว่าอะไรคะ วันแรกที่เราเรียนนะคะความหมายของตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างอื่นก็น่าจะต้องไปฝึกฝน เอาน่าจะได้อยู่ค่ะก็เห็นตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะว่าจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าจะต้องไปทางไหนต้องทำจริงจังแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านแล้วก็น้องๆที่เป็นสตาฟพี่ๆที่เป็นสตาฟนะคะ แล้วก็แม่ครัว <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่านามบัตรปุตุ้ยครั้งแรกลองทายด้วยว่าปุตุ้ยได้เท่าไหร่ ทำนามบัตรให้
คุณหยกคุณหยก
10,000ทำให้บริษัทโตโยต้า ทำให้บอสเขาลองทายที่ว่าปุตุ้ยได้เท่าไหร่ ได้100,000
เอายกเธอจะตื่น
แค่เข้าใจนามบัตรอันเดียวนะ ได้100,000คนที่สองได้69,000
ร่วงเลย
ไม่รู้ ไม่เคยถือไมค์ค่ะ สวัสดีค่ะ กำไรหยกนะคะจากเพชรบุรีนะคะ เพื่อนๆท่านใดผ่านไปแวะเวียนทักทายได้แต่อยู่ไหนไม่รู้ <laughs> ก็เป็นจริงๆเป็นคนชอบตัวเลขเนี่ยประมาณ10 ปีที่แล้วเป็นคนคือ มีพี่เขาทักเรื่องเบอร์โทรศัพท์นี่แหละ ก็เลย เมื่อก่อนก็ยังไม่มีมือถืออะค่ะ ก็เลยเรียนรู้จากพี่เขาอีกคนนึง ก็คือชวนเขามานะ แต่นี้เขาไม่สะดวกที่จะมา ก็เลยว่าโอเค เดี๋ยวขอติดตามทาง Facebook ไป ก็เลยบอกมาเรียนอ่ะ คุณจะเห็นได้มากกว่า เพราะติดตามทาง Facebook อ่ะ คุณจะถามอะไรไม่ได้เลย แล้วอาจารย์แต่ละท่านเนี่ย พี่เลี้ยงเนี่ย เพื่อนๆเนี่ย เราจะได้รู้จากเขาดูจากวันเดือนปีแต่ละคน ความหมายแต่ละเลขจะไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้พยายามก็น่าจะรอบหน้าจะมีมาอีกสัก2คนนะคะ ก็อาจจะมาเป็นพี่เลี้ยงอีกเหมือนกัน <laughs> เขาก็ถามอยู่ว่ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ชอบตัวเลขมันก็เลยชอบเป็นหลายๆอย่าง แล้ววันนั้นก็คืออันนี้จากประสบการณ์คราวที่แล้ว พี่เขาพาไปประจวบ ก็ไปนั่งดูตัวเลขเนี่ยจน 3-4 ทุ่มเลยจึงบอกว่าพอแล้วพอแล้ว <laughs> อาจารย์ไม่ให้ดูหลัง 6 โมงเย็น
พระอาทิตย์ตกแล้ว
<laughs> คือมันฟรีไปหมด หลังพระอาทิตย์ตกดินแล้ววันนั้นวันพระหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ ก็เลยดูทั้งรหัสชีวิตดูทั้งเบอร์มือถือ แต่ตอนหลังก็คือพี่เขาก็พาเราไปเลี้ยงพาไปอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็ยังชวนมาแต่
รู้แล้วมีแขกมา
ไม่มีใครสนใจมาเรียนเท่าไหร่ ก็ยังอยากชักจูงพี่ๆเพื่อนๆที่มาเรียนนวดจัดกระดูกต่อถ้าสนใจราชีวิต เรามีรุ่นของราชีวิตใครสนใจติดต่อเลขได้นะคะ ก็คืออยู่ในรุ่นการมีอะไรซักถามกันได้เผื่อบางคนไม่มีประสบการณ์ แต่ละคนจะประสบการณ์แต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันแต่ละอาชีพใช่ไหมคะ ก็ถามมาในกลุ่ม คือใครรู้ก็จะตอบอย่างสมมติน้องแนนอยู่ในกลุ่มแล้ว อาจารย์โปตุ้ยอยู่แล้ว อาจารย์พระอาจารย์จะไม่ค่อยสะดวกในการตอบก็จะมีพี่เลี้ยงแต่ละท่าน ถ้ารู้ก็ตอบแต่ถ้าผิดก็คืออันนี้ตอบให้ก่อน ถ้าผิดเดี๋ยวพี่ๆเขาจะคอยแก้ไขให้ค่ะ มีอะไรก็ปรึกษากันได้นะคะ และยังไงก็คือเชิญชวนเดือนหน้าวันเกิดแม่อุ้ย ถ้าใครสะดวกก็มาร่วมมุทิตาจิตนะคะ แล้วก็ต่อไปน่าจะเป็นมิถุนาวันเกิดพระอาจารย์ ถ้าเป็นไปได้ก็มางานไหว้ครูอะค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ท่านไปเชิญคุณแม่ เชิญครับมา ใช่ใช่ใช่
พูดหน่อย พูดหน่อย
ต้องเรียกคุณแม่แล้ว
ศิษย์เก่า
เพราะว่า
ศิษย์เก่า
วันนี้แอบมาให้กำลังใจลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีเพื่อนๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพระอาจารย์ด้วยค่ะ คืออัน <laughs> ตอนลูกตกงานนะคะก็พยายามแนะนำเขาเนาะแล้วก็ปรึกษาพระอาจารย์นะประมาณสัก2 เดือนได้เนาะ แล้วป้าบอกว่า ช่วงนี้หนูอยาก ปล่อยสมองยังไม่อยากทำอะไร
ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร
แล้วแม่ก็บอกช่วงนั้น นอนนิ่งๆนอนกินแล้วก็นอนอย่างเดียวแล้วก็ปล่อยสมองโล่งๆอยู่วันหนึ่งก็พอดีหลานมาพอดีก็ไปปฏิบัติธรรมวัดลำเปิงค่ะอันนี้เขาก็ไลน์มาแม่หนูจะเรียนโหราศาสตร์เราก็อ้าวเดี๋ยวออกมาจากวัดก่อนแล้วกันนะ พอออกมา ก็เลย บอกตามเดินทางมาเลย ก็เลย ไลน์ปรึกษาพระอาจารย์ส่วนตัว ก็บอก เขาพร้อมแล้วแหละแต่ก่อนหน้านั้นพระอาจารย์อย่าไปลบเล้าเขาถ้าบุญเขายังไม่มีก็คงยังไม่มาเจอ ก็ตอนนี้เขาพร้อมแล้วน่าจะสมองน่าจะเปิดมั่งแล้ว <laughs> พร้อมแล้วเนาะรู้แนวของตัวเองแล้วเนาะ แม่ก็พลอยโล่งใจแล้วก็ดีใจไปด้วย
แม่เข้าวัดลูกเลย
ค่ะ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงขอคุณแนคุณเน คุณป้า
แน
แนนซี่แนนซี่
เรียนจบภาษาเรียนไม่ถูก ต้องร้องไห้นะ
ซี่นั่นแหละไม่หลง
ต้องร้องไห้นะ
โอเค สวัสดีค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ หนูชื่อแนนนะคะ คือจริงๆ จะมานั่งเรียนด้วย ไม่ได้จะมาเป็นพี่เลี้ยง เพราะว่าพี่แอนนี่เขาไม่ว่างนะคะ หนูก็เลยต้องมาช่วยเป็นสตาฟช่วยสอนเนี่ยค่ะ แล้วก็เรียนรู้เพิ่มเข้าไปอีกให้แบบว่าพื้นฐานมันแน่นขึ้น ทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะคะ หนูติดตาม หมอรถมา เพราะว่าหมอรถเขาอยากจะมาสอนจัดกระดูกที่นี่ หนูก็เลยอยากมาด้วย ก็เลยไม่ได้ตั้งใจจะมาเรียนรหัสชีวิตเหมือนกัน <laughs> เหมือนพี่แอม ไม่ได้ตั้งใจจะมาเรียนแต่
อยากจะมาเที่ยวเชียงใหม่
อยากจะมาเที่ยวเฉยๆ แล้วทีนี้พี่รถก็เลยแนะนำว่าหนูควรมาเรียนนะมาอยู่แล้วก็ต้องมาเรียน แล้วก็เรียนจัดกระดูกอะไรด้วยเลย ก็คือพอมานั่งก็คือจริงๆอ่ะไม่ได้อยากเรียนหรอกค่ะ เพราะว่าตัวเลขมันเยอะ เราไม่ชอบตัวเลข เราเป็นคนเรียนหนังสือไม่เก่ง และตัวเลขเราก็ไม่ชอบ รู้สึกว่ามันปวดหัว <laughs> มันปวดหัวแล้วหนูไม่อยากเรียนแล้วรู้สึกว่าโอ้โหตัวเลขแบบ1 ถึง 9เราต้องมานั่งจำอ่ะ เห็นหนังสือพระอาจารย์ก่อนแล้วเราก็มาเปิดดู มันแบบ มันเยอะมันปวดหัวหนูแบบหนูไม่อยากเรียนอ่ะ รู้สึกว่าหนูไม่อยากอะไรเงี้ย ก็เลยมาเปิดใจมาลองเรียน พอเริ่มเรียนแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อเดี๋ยวเราต้องลองถอดรหัสชีวิตคนอื่นดูเนาะ พอถอดรหัสชีวิตเพื่อน ถอดรหัสชีวิตพ่อแม่ ทุกคนญาติหมดเลย หนูถอดหมดเลยทุกคน รู้สึกว่าอ๋อทำไมว่าคนเนี้ย เขาเป็นอย่างนี้ทำไมพี่รถเป็นอย่างนี้ หนูเป็นอย่างนี้ <laughs> รู้แล้วอ๋อทำไมเขาเป็นอย่างนี้ แล้วก็อ๋อเราก็รู้ตัวเองว่าเราเป็นคนแบบนี้นะ เราต้องปรับปรุงตรงไหนอะไรยังไง ก็คือรหัสชีวิตก็ นับจากตั้งแต่เดือนธันวานะคะ รุ่น 25 ที่หนูเรียนตอนนี้รุ่น 20 20 27 เนาะก็เกือบ 2 เดือนที่หนูเรียนรู้เรื่องรหัสชีวิตหนูก็เลยตามพระอาจารย์ไปถอด มันทำให้หนูได้มีประสบการณ์มากขึ้น
เก่งมาก
ใช่ มีประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็เริ่มสร้างเพจ เริ่มแบบว่าอยากจะขยายถอดรหัสชีวิต อยากจะช่วยคน แล้วก็ อยากจะรู้สึกว่า มันรู้สึกสนุกแล้วค่ะหลังจากหนูถอดรหัสชีวิตแล้วหนูก็เริ่มรู้สึกว่าโอเคหนูว่าหนูควรมาทางนี้แหละจริงๆหนูเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่คิดเข้าวัดทำบุญแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาสายมูมาเรียนรหัสชีวิตมาอะไรอย่างนี้หนูไม่เคยคิดเลยแต่สุดท้ายหนูต้องมา เพราะว่าหนูอาจจะมี279 279ต้องอยู่กับวัดอยู่กับพระต้องไปทำบุญทีนี้หนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันน่าจะเป็นทางของเราด้วยแหละและเราก็คิดว่าจะต้องพัฒนาต่อไปคิดอยากให้ทุกคน พัฒนาไปพร้อมๆกับหนูนะคะ จะได้ พัฒนาไปพร้อมกันแล้วก็ขอบพระคุณกับพระอาจารย์นะคะที่มอบวิชาให้กับหนูหนูจะเอาไปพัฒนาตัวเองถ้าหนูโด่งดังอะไรขึ้นมาพระอาจารย์ไม่ต้องกลัวหนูไม่ลืมพระอาจารย์แน่นอนแต่ว่าหนูจะบินไปต่างประเทศเลย <laughs> หยอกเล่น ขอบคุณโกตุ้ยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
หมอวัดเอาหมอวัดสักคนหนึ่งหมอวัดนี่
ครับ หมอวัดเชิญครับหมอวัด
ไม่ได้เรียนต้องออกมาหมอวัดนี่เป็นผู้
คนที่มา
เราต้องขอบคุณเป็น
ดูแลเลยดูแล
ครับวิดีโอ คนที่ทำวิดีโอเนี่ย
พวกเราหลายๆอย่างทั้งดูแลการถ่ายทำ นะครับ
ใครที่ดูวิดีโอไม่ติดไม่ปฏิติดต่อเนี่ยต้องโทษหมอวัดนะเพราะว่าถ่ายไม่เป็นสักทีเลย สามรอบก็ขับไปมาก็ไม่รู้จะเอาไงนะ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พอดีเมื่อกี้ฟังของเรื่องน้องนะฮะเรื่องน้องที่เขาคิดว่าไม่อยาก จะอยู่ ฝากไว้เรื่องหนึ่งคือบางทีคนน่ะบางทีมันมีการอึดอั้นตันใจที่หาทางออกไม่ได้ ถ้าเราคิดจะฆ่าตัวตายนะครับให้เราคิดฆ่าตัวตน เพราะเมื่อไหร่ที่เราหมดความเป็นตัวเป็นตนเนี่ย คือเราจะได้อิสระ ไปตลอด กาลปามสารครับขอบคุณครับ
ต่อไป ไม่มีใครแล้วนะโปรตุ้ยละโปรตุ้ยสรุปแล้วเดี๋ยวตะบาจะสรุปละ ที่จริงไอ้คำสุดท้ายเนี่ยอะไรนะที่อะไรหมอวัดว่าฆ่าตัวตายเนี่ยที่จริงเนี่ยใครเรียนรหัสชีวิตเนี่ยคนจะฆ่าตัวตายถ้ามาเจอก่อนเราเนี่ยแสดงเราไปช่วยเขาก่อนละโอ้แสดงว่าเป็นบุญอย่างมากเลยนะ เป็นบุญอย่างมากเลยที่จริงมี รหัสชีวิตเนี่ยที่อาตมาเรียนมาก็ดีอาจารย์ท่านสอนไปนะคนที่คิดจะฆ่าตัวตายมาเจอเนี่ยปุ๊บเขาอยากจะ อะไรนะเปลี่ยนชีวิตไปเหมือนกับช่วยชีวิตเขาเกิดใหม่เลยอันนี้แหละเป็นจุดประกายที่อาตมาเรียนรหัสชีวิตอีกอันหนึ่งที่หมออะไรนะหมอวัดบอกเนี่ยไปช่วยคนใกล้ตายได้เลยนะคิดฆ่าตัวตายได้เลย เดี๋ยวมารับโทรศัพท์ อันนี้เดี๋ยว
เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ตอนที่
อันนี้มาคุย
ปุตุ้ยนั่งอยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับมีไอเฮียคนหนึ่งที่มาจากสมุทรสาคร นะฮะคนเมื่อกี้นะครับ เขาก็บอกว่า เขาอยากดูมากเลยเขาอยากดูมากเลยชีวิตเขากำลังมีประสบปัญหาใหญ่หลวงมากเลย ขับรถมาจากสมุทรสาคร มาคนเดียวเพิ่งมาถึง นะครับแล้วก็ แฟนภรรยาเขาอยู่ที่ ไปทำเมืองน่านนะครับ ทำไร่อยู่ นะครับเขาก็ซื้อไร่ซื้ออะไรเนี่ยเพื่อที่แล้วก็ตัวนี้ยกให้ภรรยา แล้วก็ผมทำยังไงผมจะคุยกับภรรยาผมรู้เรื่อง คือมีปัญหาความรักมาก คือถ้าไปงานนี้ถ้าไม่รู้เรื่องนี่ผมจะเผาไร่ทิ้งเลยอะไรประมาณอย่างนั้นเลยนะ หรือไม่ก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง แบบ ประมาณอย่างนี้ นี่เคสนี้เกิดขึ้นเอาแล้วว่ากูยังไม่ได้ตั้งตัวเลยทำไงวะ ก็เลยมายืมหนังสือน้องแบมมาถอดรหัสไอ้มีรู้วันเดือนปีเกิดภรรยาเปล่าเราก็มาถอดรหัสความสัมพันธ์ มันก็คือต้องเชื่อใจกันซึ่งกันและกัน ผมมาเชื่อใจเขาแต่เขาไม่เชื่อใจผมอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าคือยังไงก็เหมือนไม่ยอมรับ ผมก็เลยแบบต้องมาพูดถึงให้เลขหนึ่งนั่นแหละคือ คุณต้องเข้าใจตัวตน ของตัวคุณแล้วก็เข้าใจตัวตนของภรรยา ว่าเขาเป็นคนอย่างไรเรารับเขาได้ไหม ใช่ไหมเรา ยอมเขาได้ไหมเรารองรับเขาได้ไหมถ้าเรารับไม่ได้มันก็ต้อง น้ำกับไฟอะเนาะก็ต้องทะเลาะกัน แต่ถ้าเรายอมรับได้เราถอยมาก้าวหนึ่งอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมเราถอยซะแล้วเราก็แบบ มันมีเราก็แบบ เอาอกเอาใจเขาหน่อยนึงอะไรประมาณอย่างนี้ ก็คุยกับเขาตั้งนานจนเขาก็เข้าใจ ผมเข้าใจแล้ว ผมยังไม่ไปหาเขาหรอก ให้ผมทำใจดีๆก่อน ครับถ้าไปตอนนี้ก็เรียกว่าบ้านแตกสาแหรกขาดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นความลับของรหัสชีวิตเห็นไหมเราได้ไปช่วยเขาไปช่วยครอบครัวเขานะครับผมดีใจรุ่นนี้นะครับที่ได้มีโอกาสได้มาศึกษาได้มาเรียนรหัสชีวิต ผมก็พยายามถ่ายทอดให้สุดฝีมือแล้วก็หวังว่า คงนำเอาไปใช้ได้เป็นประโยชน์นะครับหลายๆคนนะครับ ก็รู้สึกว่ารุ่นนี้ไม่ค่อยถามอะไรมากมาย
จะย้ำบ่อยจะย้ำบ่อย
<laughs> ที่ไปถามนี่งง
เออใช่ใช่ใช่ถูก ไป
<coughs> รุ่นที่แล้วเนี่ย ถามจนอาจารย์ผู้สอนงง <laughs> พระอาจารย์ถนอมก็แบบโอ้ พาไปไหนก็ไม่รู้แล้วถามจนแบบเลยเวลาไปมากเลยนะ ปุตุ้ยก็ไปไม่เป็นเลยรุ่นที่แล้วใช่ไหมพี่วัดนะ
ใช่ครับเขาเรียนไอ้โหราศาสตร์ไทยวางลัคนามาครับ
รุ่นที่แล้วนี่แบบเขาจะเอาหลายๆศาสตร์มาปนกันแล้วเขาแบบ เหมือนกับ จะให้มันหักล้างกันเนี่ยมันหักล้างไม่ได้มันคนละศาสตร์ นะครับ
หักล้างตัวตนคุณก่อน
ใช่ต้องหักล้างตัวตนคุณก่อน
เอาน้ำออกก่อน
รุ่นที่แล้วนี่ปวดหัวมากๆเลยนะครับ ต้องแบบวนตอบแล้วตอบอีกก็ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจ สงสัยอะไรนะครับก็โทรถามปุตุ้ยได้นะครับหรือจะถามในกลุ่มไลน์ก็ได้ นะฮะถามในกลุ่มไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยว หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะ ให้พระอาจารย์กล่าวปิดงานนะครับ อะไรนะ ทำไมอ่ะ
เบนซ์เอาโลโก้ลงแล้วเอา lucky number ของเบนซ์ไปวางในโลโก้ ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวให้อาจารย์ดูอีกที ไว้ตรงไหนก็ได้ไม่รู้เดี๋ยวให้อาจารย์ดูอีกทีแล้วก็สมมติทำแก้ว
เดี๋ยวสอน จับมือให้ทำเลย
ใช่ไหม
จะได้เข้าใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่สมมติเราสั่งพิมพ์ไปแล้วอ่ะเราก็ไปทำตายางมาแล้วก็ปั๊มสี ก็ได้
เชิญพระอาจารย์มากล่าวปิดงานครับ
แล้วก็มันจะมีถ้าเกิดเราไม่อยากให้ใส่เป็นตัวเลขนี้เราอาจจะใส่ตัวเลขโบราณมันเรียกว่า อักษรพรามณี มันจะเป็น ตัวอักษรสมัย 4,000 ปีก่อน หรือเอาอักษรตัวเลขที่เป็น
แปลว่าอะไร
เทวนาคีก็ได้พวกนี้มันใช้ใน
Lucky Number นี่มันเป็นรหัสสวรรค์ เป็นรหัสสวรรค์เป็นความลับของสวรรค์
บางคนอย่างบาง
เป็นเหมือนรหัสโค้ดของเรา เป็นโค้ดรหัสเราเป็นโค้ดรหัสขุมทรัพย์เป็นแรงดึงดูดทรัพย์ของเรา เป็นขุมทรัพย์
หมายถึงว่า
ไม่ต้องไปแปล
เฉพาะตัวแต่ไม่มีความหมาย
ไม่มีความหมายเป็นโค้ดเลย เป็นโค้ดเหมือนเรา ไปเติมเต็มให้เรารู้ว่า เราได้รู้ว่าตัวเลขแห่งการดึงดูดทรัพย์คือตัวนี้
ถ้าแบบว่ามีช่วงว่างเอานะ
กราบเรียนเชิญพระอาจารย์มากล่าวปิดงานครับ
จำแล้วเราจำด้วยใช่ถูกต้อง
นามบัตรอะค่ะมันควรจะต้องเป็นของใครของมันสมมติถ้าแบบหน้าหนึ่งเป็นชื่อหนึ่งอีกหน้าหนึ่งเป็นชื่อหนึ่งอันนี้ไม่
นามบัตรไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ การออกแบบนามบัตรจะต้อง9ช่องเหมือนเดิม แล้วก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายทุกข์เกิดแก่เหมือนเดิม
สมมติว่าแบบพ่อลูกเขาใช้นามบัตรด้วยกันอย่างเงี้ยเขาควรจะแยกกันหรือว่าแบบอยู่ด้วยกันก็ได้
ทุกบรรทัดเหมือนเดิม ควรแยกดีกว่า เพราะว่าตัว Lucky Number มันที่เราจะเอาใส่เข้าไปมันคนละคนมันคนละอัน
และสีนามบัตรนี่มีผลไหมคะ
อ๋อค่ะ
ฮะ
สีนามบัตรอะสมมติว่าแบบ
อ๋อ
สีน้ำเงินตามธาตุไงที่เราเรียนเมื่อเช้านี้ที่เราตามธาตุ
เพิ่งเปิดร้านค่ะ เพิ่งเปิดร้านจริงๆเดิม
ธาตุไฟอะไรส่งเสริมไฟไม้ส่งเสริมไฟก็ควรเป็นสีเขียวอะไร
ถ้าบริษัท
ช่องอุปถัมภ์นี่มันเป็นช่องที่แบบส่วนเราทำนวดใช่ไหม เราก็มีนวดตัว นวดสปา
46หมายถึงว่า
แก้เส้นอะไรประมาณ
ครบ 46ตั้งเดือนตุลา
ใส่ละเอียดเราเข้าไปแต่ว่าต้อง
เกิด 2521
ให้มัน ให้รู้บรรทัดนะ ความสามารถพิเศษก็รับสอน
2547
ถอดรหัสชีวิตอะไรด้วยก็ใส่เข้าไปนะครับ
ได้เลขรหัสเหรอคะ
บางคนก็ใช้บาร์โค้ด บาร์ ID code ไลน์ใส่แทน
ก็คือตัวนี้บวกกันได้25
ใช่ใช่หรือมันแบบ ID ไลน์โค้ดของพระอาจารย์ใส่ นะครับเหมือนกัน
คือเดิมเนี่ยทำธุรกิจครอบครัวทำมา
เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ
ตอนหลังจากเรียนจบแต่มันก็อยากมี
นามบัตรเนี่ย
โอกาสมันไม่ได้เพราะเราต้องช่วย
ถ้าเราออกแบบนะครับ ผมคิดเขาร้อยละ 2,000
ในธุรกิจเก่า
ร้อยละ 2,000 คือค่าแบบ
ถ้าธุรกิจตอนนี้ที่ทำเองเป็นเจ้าของ
กับพิมพ์ให้ด้วย
ด้วยตัวเองเพราะธุรกิจเก่าปิดตัวไปเมื่อสิ้นปีที่แล้วคือแบบว่า
ต้นทุนก็ประมาณ
มันไปต่อไม่ได้ธุรกิจครอบครัวก็เลยตัดสินใจที่จะ
ต้นทุนก็ไม่ถึงพัน
ออกมาทำธุรกิจ
ครับ แล้วแต่โรงพิมพ์
กลับไปค่ะสีนามบัตรเนี่ยค่ะมันคือเอาควรจะเอาสีที่ส่งเสริมเราหรือสีตาม
ควรจะเป็นสีส่งเสริมเรา สีของเราเป็นหลัก สีธาตุเราเป็นหลักแล้วมีสีส่งเสริมเราด้วยอย่างบางคนเนี่ยตัวหนังสือคือใช้สีธาตุของเราเป็นหลักพื้นเป็นสีส่งเสริม ผมไปสอนเรื่องนามบัตรเนี่ยนะครับกับ พราหมณ์เลยนะเป็นพราหมณ์ที่วัดป่าแดดนะครับ เขาก็ ถนัดเรื่องนามบัตรเหมือนกันก็เลยออกแบบนามบัตรร่วมกัน จะเห็นว่านามบัตรผมนี่มีแผ่นทองกับแผ่นเงิน เขาบอกว่าถ้ามีแผ่นทองแผ่นเงิน มีเงินหรือทองอย่าไปเสียดายเงินทำเข้าไปเลย เหมือนกับว่ามันจะยิ่งขลัง ขนาดตะกรุดเขาก็ยังใช้ตะกรุดเงินตะกรุดทองเพราะเป็นธาตุบริสุทธิ์ นะครับ พลังจะขลัง นะครับ เพราะฉะนั้นควรที่จะมีตรงนี้เข้าไปนะครับ ได้ บางคนเขาใช้แบบที่ว่า เขาไปใช้ตัว lucky number เขาใช้เป็นทองแปะเลย เอานะครับ เดี๋ยวพระอาจารย์กล่าวปิดงาน
อ่ะโอมกันหนึ่งครั้งหายใจลึกๆโอ อ่ะเหลือเวลาอีกนิดเดียวนะอาตมาคิดว่าคุยสัก10 นาทีพอแล้วนะเสียงก็แหบเขาแห้งแล้ว นะไม่ <coughs> เดี๋ยวเหลืออีก3 วันนะที่จะต้องถ่ายทอดต้องสอนนวดจากกระดูกต้องใช้แรงนะ